แฟนเป็นนิ่ว
ครับผม
ปู่แก่ก็ให้ต้มไข่มาสิบใบแล้วปู่แก่ก็เสกให้กิน
ไข่นี่คือไข่
ไข่ไข่ต้ม
ไข่ไข่ไข่
ไข่ไก่
ไข่ไก่ไข่ไก่ต้ม
เป็ดหรือไข่ไก่ครับผม ครับ
ไปหาหมออีกหมอบอกไม่ต้องผ่าแล้วมันขยับแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็คือว่าเป็นนิ่วแต่ว่าถ้าไปหาหมอแผนปัจจุบันเนี่ยคือ
หมอ
เขาจะผ่า
เขาจะให้ผ่าแล้วพ่อปู่เนี่ยเอ่อจากการต้มไข่ให้กิน
เราต้มมาเอง
อ๋อเราต้มมาเองอ่า
แล้วเขาเสกแล้วก็เอาไปกินเองกลับกลับไปบ้าน
สิบใบกิน สามวัน
เสกครั้ง
เออ
พูดได้หมด
เดียว
ครั้งเดียวแต่ว่าสำเร็จจริง
ครับผมแล้ว
เนี่ยลูกลูกที่บ้านก็เวลาเรียนมหาลัยทุกวันนี้ก็สามคนจบปริญญาตรีทุกคน
มาไหว้อยู่เนี่ย
อืมมาเหมือนกับว่ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ที่นี่ทั้งหมด
ใช่ให้ปกป้องปกปักรักษาอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อครับ
ชอบไปชอบมาไอ้ห่ามันหนีเราไปอยู่กับมันอีก
มันจะกลับมาอยู่ไหมคะปู่
หนูหมดตังค์ยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นั่นแหละมันถึงได้ไป ก็กูบอกแล้วมันชอบของกรอบไง
อ๋อ อืม
โอ้โหมึงก็หากูว่ามึงอีก
ไงมาก
เมียไม่ใช่ทองคำ
อ๋อ
มันบอกเงี้ย
ค่ะ
มันว่าไง
เขาก็บอก
ดำก็ดำอ้วนก็อ้วนไม่เอาแล้วกินจุ
ค่ะ
มันว่ามึงเงี้ย
ค่ะ
มึงว่าปู่ได้ยินยังไง
เขาบอกว่าเขาไม่เคยรักอะอยู่มาเก้าปียังไม่เคยรัก
เออ เนี่ยสบายใจยัง
แต่ว่าสงสารเขาบอกงี้
เออ เออสงสารหลอกตังค์ใช้ยังไง
ค่ะ
เนี่ยกูว่ามึงเนี่ยไหนหนู
อืม ค่ะ
มึงพยายามเครียดกับกูเรื่อยๆแล้วมึงฉลาดไปเอง
อืมอ๋อไม่ต้องทำเดี๋ยวกลับมาเอง
ไม่ เออจะไปทำเสียเวลา
อ๋อ
ไอ้นี่มันบอกรักเมียที่มีตังค์
นานไม่ปู่กว่าเขาจะกลับมาจะได้ทำใจ
โอ้อีหนูเอ้ยมึงทำใจได้มันก็มาอีกมึงทำใจไม่ได้ก็มาอีกมาเห็นหน้าแล้วก็ไป
แล้วคนที่มันไปอยู่ด้วยนี่มันไม่มีตังค์นะปู่
ก็ไม่มีตังค์เอาไปเลี้ยงเขาไง
อืม
หน้ามันผอมตัวมันผอมมันสวยกว่ามึงอะ
น่ะ
ค่ะ
อ้าวเป็นไงอ้วน
เข้าใจไหมเนะ
นี่ฉันยังไม่ได้พูดอะไรนะ
ด
มันผอมกว่ามึงสวยกว่ามึงอีกเฮ้ยดำก็ดำสวยอย่างมึงเนี่ยโอ้โหอ้วนดัดจริต
ำค่ะ
เข้าใจไหมนี่ปู่พูดเตือนความจริงนะ
ค่ะ
ให้ประจักษ์แก่ใจก่อน
ค่ะ
ให้หนูมีความเข้าใจก่อน
ให้คิด
เข้าใจนะเพราะเรายังคิดไม่ทันยังหลงกิเลสมันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะถ้าอยู่ต่อไปก็ไม่เจริญใช่ไหมปู่กับคนเนี้ย
เออ มันจะเจริญมึงอะลาบหลับตื่นฟื้นมาคือแฟนหนีพอลืมหน้าตาอีกทีแฟนหนีเลยใช่ไหม
ค่ะ
เออไปหลงไอ้ที่เขาไม่หลงเราเนี่ยรถเขาเราหลงจังนะไม่ใช่ของเราเลยทิยาคาปตวะตะโลกูตปะตะอิพุทธตวะตะเตทะเตสังฆมิคิยะโลกูตปะเออนิยากาปตวะตะโลกูตปะตะโอมกุกะมะอุยะนะอะกุกะนะอะโสจะเกิดเป็นพุทโธนะอิติปิติยะยะมะอะติยาสังฆโลกูตปะตะอิพุทธตวะตะติยาสังฆเตเหติยานะมะนะโลกูตปะตะอิพุทธตวะติยาสัมพุทโธกูตปะตะอิพุทธตวะสาขายะนะโลกูตปะตะทะยุโกกุตปะสาขายุโกนะเตทะนะเต พอทุกข์เนี่ยอนาคตยาวเลย เขเอติยาคะนะโรโคตปาติยาทังคารเตเสนังคารปเตโตโคตปาอริยายะนะโรโคตปาทาตวาตะปะโลเกติยาโนโคตปะตะอรังโคตปะสัพพติ
ปาฏิหาริย์และสิ่งลี้ลับมักอยู่รอบๆตัวเรา อยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธา และคนเราก็สามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนั้น อยู่ที่ตัวเราและการกระทำ และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ต้องเชื่อและศรัทธา สำหรับวันนี้ผมฝนคนอวดพระขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
แต่ว่านะคะในช่วงนี้นะคะเวลาเราหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมคะในวันนะคะในในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านนะคะไปทราบถึงนะคะหลวงพ่อหลุยค่ะวัดอัมพวันที่กรุงเทพนี่เองนะคะบอกได้เลยว่านะคะใครที่ได้ทราบถึงประวัติท่านแล้วนะคะจะต้องอือหืออย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญท่านมีลูกศิษย์เยอะมากค่ะแล้วเราจะไปนะคะเปิดกรุพระใหม่นะคะกับเหรียญนะคะเจริญกรรมฐานนะคะเป็นเหรียญกรรมฐานวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีของหลวงพ่อจรัญนั่นเองค่ะอันนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะแล้วเราจะไปในช่วงชำแหละกรรมด้วยนะคะเป็นบทสรุปค่ะวิญญาณอาฆาต
อืม
ผู้ที่ไปฆ่างูไง
ครับ
เออไปดูบทสรุปกันนะคะว่าชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรและพระอาจารย์โตนะคะวัดพระบาทปางแฟนเนี่ยมีข้อสรุปและวิธีการแก้อย่างไรบ้างก็ต้องติดตามให้ได้ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเวลาเราหมดแล้วนะคะคุณสามารถติดตามรายการเบญจภาคีได้ค่ะเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะและคุณสามารถที่จะดูรายการของเราได้อีกหนึ่งครั้งเวลานะคะเอาวันศุกร์นะคะวันศุกร์และวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งค่ะก็สามารถรับชมได้อีกหนึ่งรอบนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะพี่ต้นท่าพระจันทร์เซียนพระน้ำดีพระแท้ตลอดปีการันตีตลอดชาติและทิพย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ